ครับ ตอนนี้ก็ นี่ใส่เข้าไปเลย ไข่มดแดง เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้หน่อย สวัสดีครับ อยู่กับครัวปอเป้นะครับ นี่ มีอาหารป่ามา ผักหวานครับ พอดี ได้มดส้มมา หรือว่าไข่มดแดง วันนี้จะทำ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงนี่เนาะ ครับ ส่วนประกอบก็จะมีนะครับ หลักๆก็คือนะครับ ผักหวาน ไข่มดส้มหรือไข่มดแดงนะครับ ก็จะมีพริก กระเทียม หอมแดง ตะไคร้นะครับ แล้วก็ ผงนัวนะคือผงชูรสนะครับ เกลือ น้ำปลาร้า แล้วก็กะปินะครับ แล้วก็จะมีแถมมาด้วยก็คือ ปลาแห้งนะครับ ใส่ไปสักหน่อยนะครับ พอดีอยู่ในตู้เย็น ก็เลยใส่ไปสักหน่อย นี่ ทีเด็ดเลย กับผักหวานนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ มาก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องโขลกเครื่องแกงกัน พริก กระเทียมนะครับ หอมแดงเนาะ เครื่อง ที่จะทำพริกแกงครับ ก็จะมี พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ เกลือ แล้วก็กะปินะครับ เดี๋ยวเราจะทำการโขลกเครื่องแกงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต โขลกพริกกำนะครับ พอครับ โขลกหมอกไม่ได้ตี๋ก็พอเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในหม้อเลยนะครับ รอน้ำเดือดก่อนนะครับ ตั้งน้ำให้เดือด หม้อที่ผมใจอยู่นี่มันใจได้ทั้ง ไฟฟ้านะครับแล้วก็เตาแก๊สนะครับอันนี้อาจจะใจกับเตาแก๊ส เพราะว่า ใจกับเตาไฟฟ้าแล้วมันเสียงดังเนาะเดี๋ยวใจเตาแก๊สเอา รอน้ำเดือดนะครับ ครับ น้ำ กระเดือดแล้วเนาะ เราใส่พริกแกงลงไปเลย พริกแกงลงไปเลยนะครับ คนให้เครื่องแกงละลายเลย หลังจากนั้น ใส่ผักลงไปเลยครับ รุนแรงมาก เพราะเครื่องมันถึงเครื่องมันถึง <laughs> พอจี้เหมือนน้ำจะมาห้อนครับแต่เตานี่มัน ไอ้กระทะยี่มันเก็บความร้อนได้ดีนะ ยี่ห้อนี้ ครับ ปลาแห้งพอดีเหลืออยู่ในตู้ผมใส่ไปเลย จะได้เปื่อยๆเร็วๆปลาแห้ง ติดตามนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ เติม น้ำปลาร้า สักหน่อย แล้วแต่ชอบนะครับ น้ำปลาร้า ตามด้วยผงนัว ของลำอยู่ที่คนมักเนาะ ใครจะปรุงแบบใดก็ตามใจชอบครับ รอแหมสักแป๊บก็ใส่ไข่มดแดงได้เลยครับ ดูสีผักก็ใกล้จะได้ตีแล้วนะ แล้วเราก็ใส่ไข่มดแดง รอสักแป๊บครับ ปิดไว้ครับ มันเปื่อยได้เร็ว ขอเวลาสักพักหนึ่งครับ ไข่มดแดงก็ตำไปเลย ครับ ตอนนี้ก็ <coughs> โห ไอขึ้นเลย ไอขึ้นเลยครับ <laughs> ตะกี้ไอเข้ากล้อง ครับ ตอนนี้ก็ นี่ ใส่เข้าไปเลย ไข่มดแดง เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้หน่อย นี่ครับ หน้าตาน่ากินก็ครับ ไข่มดแดงกับผักหวานนะครับ มันเป็นอาหารตามฤดูกาล ส่วนใหญ่ทางเหนือเพิ่นจะนิยมกินกันนะครับ ผักหวาน แต่ทางอีสานผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นมีก็ แต่ไข่มดแดงนี่ทางอีสานมันก็กินกันเนาะ แต่ไอ้ผักหวานนี่บ่ได้ ผมบ่ฮู้ว่าทางปุ้นเพิ่นมีการปลูกก็หรือว่านิยมกินก็ ส่วนภาคอื่นบ่แน่ใจเหมือนกันครับ ว่าจะมีก็ คนที่ทำงานทางกรุงเทพฯหยัง เพิ่นก็ฝากญาติพี่น้องทางเหนือนะครับ ให้ส่งไปหื้อนะครับ เพราะว่ามันเป็นตามฤดูกาลเนาะ กว่าได้กินก็รอเป็นปี บ่ได้มีตลอดทั้งปีนะครับ ไข่เต็งอะนะครับ ปลาแห้งน่าจะได้ตี้ละ ตักขึ้นมาแล้วเลย เนี่ย ฉีกเลย โอเคครับ ปิดแก๊สได้เลย นี่ หน้าตาเป็นไงบ้างครับ น่ากินครับ แกงผักหวานป่าเนาะ ใส่ไข่มดแดง แล้วก็ปลาแห้งด้วย มา น่ากินแต๊กะ มา ได้เวลาตักครับผม นี่ครับ <laughs> อันนี้คือ ถ้าญาติพี่น้องตางกรุงเทพฯ หรือว่าตางตี้อื่นตี้เห็นอยู่ ถ้าอยากนะครับ ก็ขอสุมาอภัยนะครับ <laughs> ก็กิ๋นข้าวด้วยกั๋นเนาะ ลองจิ้มก่อนนะครับ นี่ครับ ไอ้ยา แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับ ต๋ามฤดูกาลเลยเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวจิ้มพอครับผม มาครับ <laughs> ถึงเวลาชิมแล้ว ไข่ กิ๋นกับข้าวนึ่งโอเคครับ ปลาแห้ง อันนี้จิ้มก็พอได้นะครับนะ <laughs> อันนี้ให้เผื่อญาติพี่น้องตางกรุงเทพฯครับ เผื่อหิว เผื่ออยาก มันกิ๋นเผื่อนะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอไว้ตี้อี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตกิ๋นข้าวก่อน <laughs> เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยว ใครตี้มีวัตถุดิบหมู่นี้นะครับ อยากลองเยียะผ่อก็ต๋ามสูตรเลยครับ เยียะง่ายๆ บ่ต้องไปเยียะหยังยุ่งยากนะครับ มีปลาแห้งใส่ปลาแห้งก็ได้ ผักหวานนะ แต่ใส่มดส้มนี่จะสุดยอดกว่า โปรตีนสูงเลย <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ตี้อี้ก่อนนะครับ โปรดกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ